โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะผมทุกคนพี่จะพาทุกคนมารีวิวเจ้าเล็บยาว level max กันนะผมว้าวตัวไหนวะ นี่เลยนะฮะเจ้าเล็บยาวเลเวลสี่สิบแล้วนะผมทุกคนวู้ เนี่ยเฮ้ยสีสันก็ช่างสวยสดงดงาม กินอาหารสลูก อืมเหมือนหิวเหมือนหิวเหมือนหิวได้กินข้าวนะผมโอเค อ่ะลูกพ่อ หนูจะหิวหรือหนูจะง่วงเห็นตาปือๆ <laughs> ตาเขาปือเลยนะผมโอเคก็น่ารักน่าชังอะมาดูร่างแรกกันครับผม ร่างแรกโอ้โหความน่ารักของเขานะผมไม่เป็นสองรองใครกันเลยทีเดียวก็หน้าตาเหมือนไก่ไม่มีหงอนนะผมแล้วก็ <laughs> มีเล็บยาวไก่ไม่มีหงอนเขาอะ <laughs> เออน่ารักนะผมน่ารักใช้ได้สีก็ธรรมดานะผมเป็นสีน้ำตาลเนาะมาดูร่างสองฮะร่างสองก็จะเปลี่ยนสีสันขึ้นมานิดหนึ่งนะผมนิดเดียวเท่านั้นนะแต่ว่ามันก็มันก็ไม่นิดดีว่ะมันเป็นสีน้ำตาลเนาะข้างล่างเป็นสีฟ้านะผมก็ไม่นิดก็ไม่นิดนะเฮ้ย เหมือนนิดเดียวตอนแรก รูปทรงยังเหมือนเดิมครับผมมาดูร่างสามนะฮะ ร่างสามเนี่ยต้องบอกเลยว่าสีสันนี้เปลี่ยนไปแบบเห็นได้ชัดเลยนะผมว่ามันเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีฟ้าสีสีฟ้าแบบฟ้าแก้วเลยนะครับผมเอออันนี้ก็ได้เห็นชัดแล้วนะผมว่ามันเปลี่ยนสีสันเลยนะผมก็ แต่มันก็ยังไม่มีหงอนใช่ไหมมันยังไม่มีหงอนครับผมมันคือมันยังไม่ level max คือไม่มีหงอนนั่นแหละพอดูร่างสี่ครับผมร่างสี่มีหงอนนั่นดีครับผมทุกตัวฮะบอกเลยเกมนี้ทุกตัวฮะร่างสี่ต้องมีหงอนนะผม <laughs> ก็มาดูครับผมมัน feel hybrid กับเจ้าตัวไหนเอ่ยโอ้โหพี่เซราโตของเรานั่นเองครับผมพี่เซราโตตอนนี้ก็ยังไม่ level max นะผมก็เจ้าน้องเล็บยาวไปก่อนแล้วครับผม พี่โตนี่ก็ขาดอยู่นะฮะก็ยังหาการ์ดไม่ได้ใจเย็นๆครับผมรอกันไปก่อนเนาะ โอเคครับผมมาสำหรับวันนี้พี่ต้องพาไปบุกตะลุยแพ็คนะครับผม วันนี้ไปมีแพ็คอะไรเนาะยังไม่ได้ดูเลยครับผมมาจัดหืม เอ้ายังไงแพ็คแรกก็ไม่ได้เล่นนะครับผมแพ็คแรกนะ ตัวก็เพราะว่ามันเป็นน้ำไงเออต้องเล่นแพ็คเขียวเนี่ยแหละเงินเขียวเงินเขียวเนี่ยได้น้อยนะผมไปจัดครับผม คือไม่ได้อยากเล่นเงินเขียวเพราะว่าแพ็คมันโหดนะครับผม พี่จำไม่ได้แล้วว่าตอนเลเวลพี่เบาๆเนี่ยไม่รู้ตัวมันแบบมันก็จะโหดในตามระดับตัวของเราเนาะประมาณนี้ครับผม ตัวที่สองเอาเป็น พี่แอโคพี่แอโคเดี๋ยวก่อนแล้วกันเอาเป็นไอเคไอเคไอน้ำไอเคน้ำ โตเก้หัวทุยแล้วก็ เอาเป็นไอเล็บยาวลงตั้งแต่เธอแรกเลยแล้วกันนะ เอ้ยไม่ได้ว่ะเก็บไว้ก่อนครับผมเล็บยาว damage ไม่พอ <laughs> เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวให้มันไปเจอประมาณรอบสองรอบสามเดี๋ยวค่อยดูว่ามัน match ไหมโอเคอย่างนี้ไปครับผม มารอบแรก โอ้ยพี่กลัวไอ้ตัวกินพืชดีลงมาแล้ว damage มันจะสูงกว่านะแต่เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับผม ชาร์จไว้ก่อน ขอว่ามันอย่าเปลี่ยน turn แล้วกันอย่าเปลี่ยนตัวแล้วกัน โอ้ยเรียบร้อยโอ้ damage เกิน เอ้าไม่ตีครับผมโอ้โหโชคดีของพี่ <laughs> รีบครับผมรีบเปลี่ยนเลยโอ้โหเป็นความโชคดีนะฮะ ยังได้อยู่ครับผม แต่ว่ามันเก็บไว้ป้องกันหรือชาร์จเนี่ยแหละอันนี้อันตรายนะผมที่มันเก็บไว้นะ ดูก่อนโอ้โหเรียบร้อยเอาไปชาร์จครับผม แบบนี้ก็หนาวดิครับ โอ้ยนั่นไงมันเปลี่ยนมาตีตายเลยพี่อาโค โอ้ยตีหนึ่ง <laughs> เป็นความโชคดีอีกแล้วครับผมไม่ปามี่นะครับผมวันนี้โอ้โหโชคดีคุณสอง ได้เองปล่อยพี่เอโคไปแล้วเองเตรียมตัวเลยไอ้หนูในเมื่อเองปล่อยพี่เอโคไปแล้วมานกเอี้ยงลูกพ่อ เปิดมาจัดมันก่อนดิ ปล่อยพี่เอโคไปแบบนี้ได้ที่ไหนอันนี้ตอนนี้พี่ พี่ต้องเผื่อไว้ก่อนครับผมจัดเลยฮะ ยังไงตัวแรกไอ้โตเก้หัวตุยตายอุปสรรคเราก็หมดแล้วครับผม อุปสรรคเราก็จะหมดไปเสยไปคางไปดี มา อ่าอ่าซุปเปอร์ไทเรโนไททันมามามา เผื่อไว้แต่เองก็เอาไปชาร์จนะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะตีสองมาอืมเรียบร้อยไม่ไปไรครับผม เดี๋ยวพี่จะทิ้งทวนให้พี่แอร์โคเลยแล้วกันนะผม ดูดิว่ามันจะเอาไปชาร์จอีกไหม เออป้องกันหนึ่ง ชาร์จหนึ่งดีมันไม่ชาร์จหมดครับผม ห้า เปลี่ยนมาว่ะ เอ้ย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 ดีมันไม่ตีครับผมแต่พี่ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะผม เก็บไว้ก่อนให้มันเปิดก่อนแล้วกัน เออชาร์จสองป้องกันสองชาร์จสอง เออเพราะเราไม่รู้ไงว่ามันจะยังไงครับผมต้องเก็บไว้ก่อน เออเออเออตีหมดแบบนี้ก็เรียบร้อยครับไม่เป็นไรลูกพ่อไปนอนก่อนมาบอกแล้วว่าอย่าปล่อยพี่เอโคไว้หนู แค่เองเหลือพี่เอโคไว้ทุกอย่างก็จบสิ้น ไปนอน ไอตัวนี้มันตีหมดครับผมเพราะฉะนั้นสบายเดี๋ยวเราต้องการตัวท้ายไว้นะฮะเราต้องอย่าให้มันหลุดมาสักแต้มหนึ่งนะผมเพราะฉะนั้นการสี่ไปเลยฮะ หลุดมาทีเดียวพี่ก็ตายแล้ว มาชาร์จหนึ่งเผื่อไว้เผื่อมันการรอบหน้า ไปนอนไปนอนขมับเขาให้ มาไอ้หนูน้อย เอ็งพลาดแล้วที่เหลือพี่เอโคไว้ สี่มา อืมตีสามยังมีเผื่อ ยังมีเผื่อไว้อีกเหรอไอ้หนู ไปนอนพี่เอโคขู่ใส่มันสักทีลูก อืมอืมอืมมันขู่กลับว่ะ <laughs> ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเงียบเรียบร้อยครับผม โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผมวู้ สบายบือจะดือโบ เบาๆไปครับผม รอบแรกผ่านไปแล้วรอบสองมา จัดนะ โอ้โห อืมตัวท้าย ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาไอ้นกน้อยไปเลยแล้วกันนะครับผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาเป็นไอ้นกเอี้ยงแล้วกันโอเค ตามทหารเรืออย่างนี้ไหวไหมไหวดิไปครับผม จัดนะ เราเลือกตัวไม่มีพลาดครับผมนี่ <laughs> เลือกตัวไม่มีพลาด รอบแรกก็มากระดวงนะไอ้นายปามี่ มาแล้วยังไงครับผม ชาร์จมาชาร์จมาไอ้หนู ไอ้แต่บอทรอบนี้มันชอบชาร์จนะโอ้ยตีหนึ่ง โอ้ยตีสวนตียัดแบบนี้ครับผมไม่น่ารอดนะฝั่งนู้นนะฮะ ไม่เปลี่ยนตัวลงมาแบบนี้ ก็หนาวไปครับผม ที่การไว้เผื่อไอ้ตัวที่สามมันแบบเปลี่ยนตัวมานะฮะ นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำครับผมแล้วรอบแรกทำไมไม่เปลี่ยนโอ้โหเก็บไว้ด้วย เออเก็บไว้แบบนี้ เก็บไว้โอ้โหมันป้องกันครับผมนึกว่าไปชาร์จเก็บไว้อย่างนี้ก็น่าดูชม สามอ่ะ เอ้ยตีสองโอ้โหยังยังเผื่ออีกครับผมทุกคนเผื่อแบบนี้งั้นก็เสร็จนกเอี้ยงดิ งั้นก็เสร็จนกเอี้ยงดิครับผม อ้าวไอ้หนูไอ้หนูน้อย ไปนอนก่อนตัวแรกครับผม เก็บไว้หนึ่งใช่ไหมเราอะ เก็บไว้หนึ่งใช่ไหมเราอะเฮ้อ เออเรียบร้อยไปดีพี่เผื่อเสมอไอ้หนู มาไม่เผื่อไม่ได้ฮะกับ เอ ไอ ยุคนี้ครับผมแต่เผื่อก็จะเสียเปรียบเรื่องแต้มไปใช่ไหมเออมันจะเสียเปรียบหนึ่งนะครับผมเอ้ยเอ้ย เออเรียบร้อยไม่เป็นไรครับผมมา อินโดเจออินโด ไปไปนอนได้หนู อินโดน้อย ก็ได้พี่จะเผื่อไว้ให้หนูเสมอ เอ ไอ เหลือหนึ่งไว้ใช่ไหม ไม่รู้หรอกกันหรือชาร์จนั่นไงกันครับผม ขมับเขาให้ขมับเขาให้ตาแรกนี่ชาร์จอย่างเดียวครับผมตานี้มากันเฉยว่ะ เอาว่ะเหมือนรู้ว่าจะอยู่ไม่ได้นะผมอ้าวอ้าวตีแบบนี้เออไม่เป็นไรลูกพ่อ ไปนอนกินเนื้อก่อนมาผมตุ๊กเอหัวตุยนะฮะ หนูไม่ต้องสงสารมันเอาซะหน่อย เอาหมดเลยลูกพ่อไม่ต้องรอแบบเก็บตามไม่ตายแล้วครับผม ไปนอนอึ๊บอึ๊บเงียบเรียบร้อยครับผม โอเคก็จบไปในรอบที่สองครับผม เบาๆไปเฮ้ย มารอบที่สามครับผมเอาไอ้บานฉลุยจัดมาฮะ อุ้ย แรปเตอร์ gen สองก็มาว่ะ เอาว่ะอย่างนี้ต้องเจอกับ gen หนึ่งแล้วว่ะอินโดมินัสน้อย gen สองก็เอาว่ะมาดิชนกันเลยดิ มาให้มันรู้เลยใครใครที่หนึ่งไอ้หนูไปสองตัวพอ มา มาครับผมตอนนี้ฮะอินโดแรปเตอร์ gen สองนะไออินโดมินัสเล็ก gen สองนะเจอกันนะผม แล้วก็รอบที่สองจะเป็นอินโดแรปเตอร์เจอกับอินโดแรปเตอร์ gen สองนั่นเองครับผม สองหนึ่งสามมา ไอ้หนู สี่โอ้ยเก็บชาร์จแบบนี้ชนะไปเถอะ โอ้โห โอ้โหเก็บชาร์จแบบนี้ก็ชนะไปเถอะ เออเรียบร้อยโอ้โหลูกพ่อ เฮ้ยกูเกลียด <laughs> เอาตัวมาเท่ากันด้วยแล้วก็ตัวเหมือนกัน damage เหมือนกันด้วยอืม ได้เอ็งตีพี่ใช่ไหมเดี๋ยวเจอสูตรคำนวณก่อน ตัวนี้มันไม่เหลือชาร์จแล้วครับผมเอ้ย เอ้ยไหวอยู่นะตัวที่สองมันจะตบเรา ตบเราสองทีเราก็ป้องกันไปใช่ไหม มันเหลือเท่าไหร่วะมันต้องเป็นสามรอบหน้า งั้นก็เราต้องกันไว้หน่อยครับผม ไปนอนในหนู ปึ๊บเรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปดีมาอินโดแรปเตอร์ gen สองครับผม มาตบไม่เข้าแล้วกันในหนู ได้แค่หนึ่งเท่านั้นแหละ โอ้ยมันเก็บไว้ ไม่รู้มันเอาไว้กันหรือชาร์จนะผมเพราะฉะนั้นพี่ไม่รอรีรีรอนะผม โอ้โหเองกันไว้แบบนี้หรือมันชาร์จหรือมันกันวะช่างมันครับผม สามด้วยมันมีสามพี่พี่ตบสองก็น่าจะพออยู่ไหม ต้องลองว่ะมันเกินมาสองนะผมก็ตบห้าลบสามไป เอ้ยกันแค่หนึ่งอีกได้ เรียบร้อยครับผมดีมันกันแค่หนึ่งโอเคก็จบไปในรอบที่สามครับผม สุดยอดไปเลยลูกพ่อโอ้ได้แล้วเงินเขียวเบาๆไปครับผมโหย คือทำไมแพ็คนี้มันเบาเกิน <laughs> นี่ปากดีอีกแล้วครับผม โอเคได้เงินเขียวมาแล้วครับผม โอเค โอ้โหก็จบไปแล้ววันนี้นะผมเฮ้ย เอ้ย <laughs> เอ้ยพี่ลืมโอ้ยกูกูลืมรีวิวลูกโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย รีวิวแค่ตัวนะผมไม่ได้รีวิวการแข่งนะผมโอ้โหโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นการโชว์อายเจ้าเล็บยาว เออจะจบคลิปแล้วเพิ่งนึกออกไอ้บ้าเอ้ยปามี่ขี้ลืมคนดีคนเดิมนะผมของทุกคนนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมโอ้ยอายจัดนะ นี่มันต้องเปลี่ยนชื่อเรื่องไหมเนี่ยอินโดแรปเตอร์ gen หนึ่งเจอกับ gen สองดีไหม <laughs>